มิงกะลาวา เราเป็นคนพม่าเด้นี่
มิงกะลาบา
มิงกะลาวาบาเช บอกแล้วว่าอย่าไปรับซื้อของโจรมานี่ อันลูกอันนี้นี่
มันไปรับซื้อมันไปขโมยเลย
ไปขโมยฟ้าวหลายพี่น้อง
ให้เสียชื่อ
ไปลักตัดอันบักอันส้มเขามา อันทำท่ามาบอกหมู่ว่าอัน ซื้อมาโลละ 200 กว่านะพะนะ ซื้อมาเขาก็สิขายเป็นหน่วยตัว ส่งลักตัดของเขามาอีหลีแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ไปว่า กินลงคลิป
กินไปกินมาเค็ม
From Bali, from Indonesia.
Hello.
How are you?
Good.
เอ๊ะ อินโดนีเซียเวลาสวัสดีเขาว่ายังไงนะ
Selamat pagi.
Swastiastu.
Hello. น่ารักปะล่ะ
นั่งตาหักเด้ นั่งเอาปอแอแปะอยู่เด็กน้อย เพราะแต่อายุจักปีแล้วนี่ How old are you?
22.
22 ยกมือสองนิ้วพี่น้อง ดีแล้วล่ะ ยกสองนิ้ว คันยกสามนิ้วเขาสิว่าบ่ค่อยเป็นอันพวกสามกีบ <laughs> อยู่ไกลอยู่ ดีนะที่ยกสองนิ้ว มีคนเขาปิดหน้าไว้แล้ว เขาว่าอย่ามาถ่ายกูนะ
Hey.
Hey, hey.
How are you?
Hey.
I'm fine, thank you.
How are you?
นางอารมณ์ดีเด้ มื้อนี้นางใส่เสื้อสีแดง
โอ้โห บีหยาบจังเลยอะ เด็ดค่อนไม่ได้เลย
โอ้ย ชีวิตสดใสพี่น้อง
โอ้โห
อันนั่งกินข้าว นั่งกินข้าว อันหมู่ก็ถามนางว่า อุ๊ย อันเธอไดเอทเหรอ ว่าซั่น เปล่า ฉันไม่ได้ทำกับข้าว
ครับ ครับ ใส่ครับ
เห็นนางเอาไข่มากิน หมู่ก็เลยถาม
ดีนะสุสานอยู่มัน
เธอ เออ อันเธออันไดเอทเหรอ อันเปล่า ฉันไม่ได้ทำกับข้าว <laughs> ฉัน โอ้ย อีนี่ เลียถ้วยสาสู โอ้ย เสียงสืดขี้มูก
ทิชชู่ไหม
บี
วันนั้นสั่งกินโบอินบอกว่า มึงมาสั่งเลยถ้วยกูเลยมา
พูดเองนะ
อ้าว บีเป็นคนถือกล้อง เทียบหน้ากันชัดๆ สัมภาษณ์ เทียบหน้ากัน สัมภาษณ์มาสิบี อยากจะถามอะไรยูทูบเบอร์มือใหม่ไหม ทำไมไม่มีอ่ะ ไม่มีเราจะคุยได้ยังไง ฮะ
Ask something.
Why? Why you don't know? The same or not face?
No.
No. Who more beautiful? Who more beautiful?
Same. No. มึงพูดมันดีนะ
Speak true ดิ
If you talking about me and her same same นะ beautiful the same นะ her angry.
Why you angry, Pi?
Because I no ugly like this.
คนสร้างหนาจะกองพี่น้อง เกินมาจะไหนจะสร้างหนาจะกอง
โอ้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้อง อย่าโพดอย่าโพดหลายข่อยกดไปเมืองส่องผู้อื่นกันเขากับผู้ติดตามเป็นแสนเป็นหมื่นเนาะเป็นพัน
แห้งว่ะบี
ของข่อย กดเข้าไปเบิ่ง55คนหนึ่งข่อยเราโอ้ยเสียกำลังใจ กดปิดได้ไหม